สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับวันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าผมครับคันนี้ครับแนะนำเลยเป็น Toyota Revo ครับตัว 2.4 J Plus ครับปี 2017 นะฮะตัวนี้ราคาค่อนข้างคุ้มค่าครับเปิดราคาให้ฟังกันก่อนนะครับราคาอยู่ที่ 368,000 บาทนะฮะราคานี้นะครับราคาดีๆแบบนี้ครับบอกเลยคุ้มครับตัวรถครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับบอกเลย โดยรวมเนี่ยสีสันอะไรเนี่ยแล้วค่อนข้างเรียบร้อยนะครับพาดูกันรอบๆคันเลยนะฮะไฟหน้าอะไรพวกนี้ เรียบร้อยดีเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวรถ มีร่องรอยบ้างนะครับตามการใช้งานทั่วไปนะครับผมคันนี้เลขไมล์เยอะนิดนึงครับเลขไมล์ประมาณ 200,000 นะครับผม นะพูดคุยกันก่อนเลยครับแต่มี warranty ให้เช่นเคยนะครับผม warranty มีให้ครับแล้วก็ในส่วนของเรื่อง โปรโมชั่นนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้ครบหมดนะครับมีบริการรถสไลด์ส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลย นะฮะแล้วก็รับประกันโครงสร้างเช่นเคยครับตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงลากกอไมมานะครับผมก็รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมนี่นะ นี่ตัว 2.4J Plus นะครับดูตัวไฟอะไรต่างๆยังสวยนะครับสีสันนี่ฮะค่อนข้างดูดีเลยนะครับแต่มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะว่ากันตามตรงแล้วกัน นะครับผมเอามาเดี๋ยวขอเปิด ห้องเครื่องให้ดูสักนิดนึงนะครับผมดูหน้าตาห้องเครื่องกันนะครับว่าหน้าตาเป็นประมาณไหนยังไงบ้างนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะฮะ นี่ครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับผม คานหน้านี่เดิมนะครับนี่นะ อยากให้ดูคานหน้าเดิมๆนะรอยยางอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยตัวลูกศรมองเห็นชัดนะครับผม ปั๊ม ABS อะไรพวกนี้ดูดีเรียบร้อยนะครับผมนี่นะ เพจอะไรต่างๆมีมาครบหมดนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับ นะครับนี่นะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับครับ นะภาพรวมพอใช้ได้นะครับกับตัวเลขไมล์รถนะครับประมาณนี้นะถือว่าโอเคเลยไม่ได้แย่นะฮะ ในส่วนของภายในครับภายในให้ดูกันนะ นี่ครับ ตัวกระจกนะจะมีตัวพับกระจกไฟฟ้านะฮะอยู่ตรงนี้นะตัวพับกระจกไฟฟ้านะครับผม ภายในพวงมาลัยไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะตัวนี้ นะครับก็เลขไมล์ครับให้ดูเลยนี่ 220,000นะ วิทยุบลูทูธได้นะครับผมนะตัวนี้จะเป็นเกียร์5 สปีดนะ แล้วก็มี Eco Mode Power Mode มาให้ครบหมดแล้วนะตัวเบาะตัวนี้เบาะจะไม่ค่อยสวยนะเบาะซีดๆนะเดี๋ยวดูแลให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆนะฮะรายงานกันตามตรงนะครับรถรับประกันโครงสร้าง นะครับผมนี่นะ เนี่ยตัวเบาะจะมีซีดๆหน่อยนะครับผมนี่นะ รายงานกันตามตรงครับ ราคาแบบนี้ครับ 368,000 ได้4ประตูครับปี 17 นะถ้าไม่ได้ซีเรียสมากนะเอาไปใช้งานครับใช้งานได้สบายเลย นะตัวข้างหลังก็มี liner มีอะไรพร้อมนะครับผม นี่นะ ช่วงล่างนะยางอะไหล่อะไรพวกนี้มีมาครบหมดนะครับผมนะ ได้รถเดิมๆครับค่อนข้างสมบูรณ์นะพร้อมใช้งานนะคันนี้ ภาพรวมถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะ ชั่วโมงนี้ครับ ถ้าต้องการ4ประตู นะครับ4ประตูในราคา 300,000 กว่าบาทได้ปี 17 นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ปลายๆนะ คันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะเพราะว่าโตต้าในเรื่องเลขไมล์เนี่ยกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเกิดดูแลรักษาตามระยะเนี่ยมันทนอยู่แล้วนะฮะก็แนะนำสำหรับคนที่ต้องการหารถไปใช้งานแล้วกันนะเอาไปประกอบอาชีพนะครับเอาไปเป็นสารตั้งต้น วิ่งทำมาหากินขนของอะไรพวกนี้หรือพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับก็ยังสามารถทำได้นะเพราะมันเป็น4ประตูเนาะ นะก็ยังนั่งอะไรสบายอยู่นะครับถ้าใครหาอยู่ครับ โทรมาได้เลยนะที่เบอร์ 0835462870 เจี๊ยบนะครับผมนี่นะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ที่ขอบจอด้านบนนะครับผม นะ ใครชอบนะครับนะหรือใครหารถใช้งานอยู่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้ม นะคุ้มมากๆเลยดีกว่านะคันนี้ได้4ประตูด้วยนะ warranty มีให้ครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการแล้วก็ สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศอีกนะครับมีครบแบบนี้ฮะ เห็นแล้วโทรมาจองครับผมนะจะได้เป็นเจ้ากับเจ้าของกันไปจะได้มีรถใช้งานกันนะครับผมตอนนี้ยังพอมีให้เลือกนะครับถ้าช้ากว่านี้อาจจะมีให้เลือกน้อยลงนะพอรถเริ่มทยอยออกไปแล้วนะเริ่มมีลูกค้ามาจับจองกันไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันฝากไว้นะฮะใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมานะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ